Jody's been arrested.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ธีรยุทธ์นะฮะ วันนี้จะมาให้ดูชุดไฟแดชใส่ เค อาร์ ทริปน้ำไม่อาบ ไปกลับได้สบายนะครับ ก็ประมาณนี้แบตลูกเดียว ไม่ต้องไปพกแบตลิโพอะไรให้วุ่นวาย standard แบบนี้ครับ ดีสุดนะครับ แค่เปลี่ยนเป็นชุดไฟแดชใส่ฝาครอบล้อแม่เหล็กแบบเดิมเข้าไปใช้งานได้ แต่ว่าชุดฝาครอบล้อแม่เหล็ก จะต้องไปเจียทำตามรูปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ก็ประมาณนี้ ส่วนของที่สำคัญเลยก็คือ ชุดแม่เหล็กนะครับ ต้องส่งมา ไม่มีขายขาด ถ้าขายขาดต้องรอต้องสั่งนะครับ เพราะว่าชุดแม่เหล็กเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูง ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งต้องหา ก็แล้วแต่ว่าจะได้ถูกหรือได้แพง อันนี้ก็คือบอกไม่ได้ แต่ว่าของที่มีในชุดที่เราจัดให้ ก็จะมีชุดสายไฟ ชุดสายไฟนี่คือเป็นสายไฟนิกเกิลนะครับ หรือสายไฟเงิน ต่อตรงกับรถได้เลยนะครับ เค อาร์ กล่องแดชไม่ต้องยุ่งวุ่นวายแค่วายสายต่ออย่างเดียว แผ่นชาร์จมีให้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องไปหาให้วุ่นวายอีกแหละ กล่องก็จะเป็นกล่องกราฟพิเศษนะครับ ของทางร้านธีรยุทธ์ แปดสิบแปด ช็อป คอเอ็นแท้ Japan คอเอ็นแท้ Japan นะ แล้วก็จะเป็นพันเซอร์หลุด คิว ซี ปลั๊กแดงของทางร้านเราจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นชุด ถ้าเป็นชุดที่จัดชุดแบบเนี้ย พันเซอร์เนี่ยมันจะมีสายตัวนี้เป็นสายกาวเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่าบางทีผมทำไว้เผื่อลูกค้าเขาอยากเอาไปแข่งแล้วถอดจานไฟออก ไอ้ฝาฝามัดไฟออกแล้วก็ยังสตาร์ทได้ปกติ เพราะว่ายังลงกาวได้ปกติ แล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นชุดขาสไลด์พันเซอร์ ก็ใช้กับชุดนี้ ก็อันนี้แถมให้ อันนี้แถมให้ แล้วแต่บางคนนะ ถ้าซื้อเยอะบางทีผมก็จะแถมชิ้นอื่นให้ แต่ถ้าซื้อในราคาที่ไม่ไม่ถึงก็จะมีแถมบ้างเล็กๆน้อยๆ มีแถมแทบจะทุกคนนะครับ แล้วก็มีน็อตตัวนี้แถมให้เป็นน็อตสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่สำหรับยึด ไม่ต้องไปเสียเวลาหา แล้วก็ไม่ต้องไปใช้น็อตหัวแฉกอะไรให้วุ่นวาย นี่ครับน็อตหัว L สวยๆ เดี๋ยวโฟกัสให้ดู เนี่ยสวยๆเลย แล้วก็ชุดถาดแบต อันนี้ลูกค้าซื้อเพิ่ม ชุดถาดแบต อันนี้ต้องไปเจาะรูยึดอะไรเอาเองนะ เพราะว่าผมไม่ได้รับเจาะ ก็น็อตตัวนี้ก็เป็นน็อตเกรดสามศูนย์สี่เหมือนกันก็ยึด มีแถมให้ในชุดเหมือนกัน การติดตั้งเนี่ยไม่ยาก ทำไมผมผมบอกว่าไม่ยากนะครับ เพราะว่า มันไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากฝาครอบยานไฟที่เราต้องไปตัดน็อตออกแล้วก็เจียแค่นั้นเอง ที่เหลือเนี่ย อย่างชุดสายไฟเนี่ย เรามีชุดพินปลั๊กแถมไปให้ด้วยนะ สมมุติว่าพินปลั๊กอันที่ใส่อยู่กับรถอ่ะมันไม่ดีก็เปลี่ยน ชุดสายไฟเนี่ยชุดใหม่ๆอ่ะ ชุดรุ่นใหม่ๆนะ เราจะเปลี่ยนจากคลิปที่ละที่ที่ที่เคยดูอ่ะ อันนี้คือจะเป็นชุดสายไฟรุ่นใหม่ๆละ ก็จะเป็น ปลั๊กแผ่นชาร์จไอเป็นฟิวเล็กนะครับ เป็นฟิวเล็กและแบบเวฟ แต่เป็น สิบ แอมป์เหมือนเดิมนะ เป็น สิบ แอมป์เหมือนเดิม แล้วก็ ชุดสายไฟ จะเป็นสายไฟนิกเกิลทั้งหมด ปกติเป็นสายไฟนิกเกิลอยู่แล้วทั้งหมดอยู่แล้ว แต่ว่า ชุดปลั๊กอะไรเนี้ยอาจจะมีปรับเปลี่ยนไป แล้วก็ชุดปลั๊กเนี้ยสีเหลืองเนี่ยจากแต่ก่อนไปเป็นสีเดียวกันหมด ผมก็เล็งเห็นแล้วว่ามันน่าจะ สื่อสารกับลูกค้าง่าย เราก็จะบอกไปในคลิปนี้ด้วยว่า ปลั๊กอันนี้คือปลั๊ก off run หรือ เป็นสวิตช์กุญแจต่อสวิตช์กุญแจได้เลย ถ้าจะต่อ off run ก็แค่เอา ตัว off run มาแล้วก็เข้า pin ปลั๊กอันนี้คร่อมสายไฟ เข้าไปได้เลย แล้วก็ชุดนี้เป็น stop ไฟเบรก ถ้าไม่ใช้ ถ้าไม่ใช้กรณีไม่ใช้นะ เส้นสีน้ำตาลเนี่ยต่อไฟออกมา จะเป็นไฟบวก แล้วก็ไปต่อจ้ำกับสายลบเอา แล้วแต่จะไปต่อไปต่อตรงไหนก็ได้ ถ้าสมมุติว่า อยากใช้วัดโวลต์ นะ ต่อตัดหรือต่อปลั๊กตัวนี้ออกมาเส้นสีน้ำตาลเส้นเดียวนะ น้ำเงินไม่ต้องเอามา ต่อนี้ขึ้นไปหาวัดรอบไอ้หาวัดโวลต์ แล้วก็เส้นสีเขียวหรือกาวเนี่ยเอามาลงที่ขั้วแบตได้เลย ก็คือขั้วนี้ หรือลงตัวถังตรงไหนก็ได้ มันมีกาวหมดทั้งคัน ถ้าคนที่ทำรถเป็นไงก็เข้าใจอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟหน้า เปิดปิดไฟหน้า เราก็จะเป็นพวกปลั๊กแผ่นชาร์จ ไอ้พวกนี้ก็คงไม่ต้องบอกมันก็คงรู้อยู่แล้ว อันนี้ปลั๊กกล่อง ปลั๊กมัดไฟ ปลั๊กพันเชอร์ สีเดียวกัน แบบนี้ ถ้าปลั๊กแดงมาจากร้านเราแน่นอน แล้วก็ชุดไฟท้าย ประมาณนี้ ติดตั้งก็แค่ไปใส่กับรถ แล้วก็ cable tie รัด จัดแต่งให้สวย ใส่แบต ทุกอย่างใส่ให้ครบ เออ แล้วก็ลืมบอก ใส่ครบแล้ว อย่าเพิ่งใส่กล่อง ทุกอย่างต่อให้ครบ ปลั๊กกล่องอย่าเพิ่งต่อ เอาไว้อย่างนี้ก่อน ทุกอย่างครบ เช็คดูระบบไม่ช็อต อะไรแน่นอน ใส่ปลั๊กกล่องแล้วค่อย on กุญแจ นะครับ อันนี้คือวิธีการ save นะ ต่อทุกอย่างให้ครบ หมดเลย จะยังไม่ต้องต่อปลั๊กกล่อง ปล่อยไว้ก่อน เราเช็คดูว่าทุกอย่างทำงานปกติไหม ลอง on กุญแจดู ลองกำเบรกหน้าดูว่าติดไหม พอทุกอย่างครบ ค่อยต่อปลั๊กกล่องนะครับ แล้วก็ลองติดเครื่อง ส่วนระยะ อันนี้คือบอกไว้ก่อน แล้วก็ ระยะ ระยะในการตั้งแม่เหล็กเนี่ย ลูกค้าบางคนเขาไม่เข้าใจ ถ้าตัวนี้คือมันจะ fix มันไม่สามารถปรับตั้งได้เนาะ มันไปเท่าไหร่มันก็จะอยู่เท่านั้นเลย เพราะว่าบางทีขาตัวนี้มันไม่ได้เป๊ะมาก บางทีมันก็อาจจะขยับบวกลบเล็กๆน้อยๆ มันอาจจะบางที วิธีการตั้งก็คืออย่างน้อยต้องแปดมิล แปดมิลจากศูนย์ใต้บน เอานี้เอาอย่างนี้แล้วกันนะสมมุติว่ามันอยู่ตรงนี้ ศูนย์ใต้บนอยู่ตรงนี้ ก็คือลูกสูบขึ้นสุดอะ แม่เหล็ก plunger ต้องห่างจากหางเนี่ย แปดมิล ห่างจากหางเนี่ยห่างจากหางตรงเนี้ย จนถึงจนถึงติ่งกลาง plunger เนี่ยแปดมิล ถ้าสมมุติว่าเราเคาะให้มันลงมาอย่างนี้ลงมาด้านล่าง ไฟมันจะแก่ จากแปดมิลเป็นสิบมิลเป็นสิบสองมิลนะครับขยับแค่มิลเดียวเนี่ยมีผลเยอะแล้ว เราไม่ควรที่จะ ขยับมามากนะครับมาสไลด์ได้เยอะก็จริงแต่ว่าต้องไล่ตามอาการถ้ารู้สึกว่ามันแก่ก็ขยับให้มันกลับเข้ามาหาแถบ นะครับประมาณนี้ วิธีการตั้ง ยืนไว้ก่อนเลยแปดมิลจากแถบตรงนี้ถึงติ่งกลางแปดมิล แปดมิล ก็โดยอันนี้คือประมาณนะมาอ่านไม่อยู่ตรงนี้หรอกแล้วก็ จาก จากตัวติ่งจนถึงจนถึงแถบเนี่ย ให้ห่างเอาง่ายๆเลยหนึ่งใบเลื่อยเอาใบเลื่อยมาเนี่ยวัดในหนึ่งใบเลื่อย นะครับอันนี้คือพื้นพื้นพื้นเลยนะประมาณนี้ ติดตั้งง่ายจริงอันนี้ไม่ต้องวุ่นวายอะไรเยอะแยะ โอเคคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ธีรยุทธ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
I'm the party starter, party starter, party starter, party starter. I'm the party starter. Everybody, let's go.